คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของปัญหาช้างป่าหน่อยครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งแก้ปัญหาช้างป่าที่ออกมาหากินพืชไร่ของประชาชนของชาวบ้านเขานะฮะจนสวนผลไม้ไร่ของชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับในจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายกคือตอนนี้คุณโอ้ช้างป่ามันลงมาในพื้นที่ชาวบ้านกันหลายตัวนะ
ค่ะ ใช่แล้วพอชาวบ้านเขาแจ้งนี่ไงบางทีเจ้าหน้าที่ไปผลักดันช้างก็ต้องใช้โดรนบินเพื่อดูว่าตอนนี้มันเดินไปตรงไหนแล้ว
ครับ เออ เนี่ยมันเดินเข้ามาแล้วนะฮะในเทือกสวนไร่นาของชาวบ้านนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าพลายสาริกาพลายสาริกาเราได้ยินบ่อยๆนะคุณนะ
ใช่ค่ะ
ชื่อของพลายสาริกาที่ชอบลงมาหาของกินตามพื้นที่ของชาวบ้านตามไร่ตามสวนของชาวบ้านเนี่ยนะครับนี่แหละครับพลายสาริกาเนี่ยก็ถูกโดรนจับภาพไว้ได้แล้วมันก็ต้องวิ่งหนีเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะผลักดันช้างป่าพลายสาริกาตัวนี้ออกจากสวนผลไม้ของชาวบ้านในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเพื่อกลับเข้าสู่ป่านะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานในช่วงเย็นนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่สิบสามนางรองก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจ้าพลายสาริกาเนี่ยมันมาอีกแล้วฮะมาหากินผลไม้สร้างความเสียหายจึงนำกำลังพร้อมด้วยทีมอาสาสมัครชุดเพื่อนช้างนะครับลงพื้นที่เพื่อผลักดันมันกลับเข้าป่าไปแต่คาดว่าเจ้าพลายสาริกาเนี่ยมันมีอาการโมโหหิวไงคุณ
ค่ะ
จึงวิ่งไล่เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อทิ้งระยะห่างกันพอควรแล้วเจ้าหน้าที่ก็อยู่ในโซนปลอดภัยแล้วพลายสาริกาก็รู้สึกว่าอ่ะไล่เจ้าหน้าที่ไปได้แล้วเจ้าพลายสาริกาก็หยุดวิ่งไล่คุณดูตอนมันวิ่งไล่สิ โอ้โหนะฮะแล้วพลายสาริกาตัวนี้ก็เดินลงไปเล่นน้ำในบ่ออย่างสบายใจเอาจริงๆคือมันก็คุ้นเคยกับคนแหละนะครับมันชอบมาในพื้นที่ของชาวบ้านกันบ่อยๆอืม
ใช่คือเรานำเสนอข่าวไปไงว่านอกจากพลายสาลิกาแล้วจะมีเจ้างาเดียวจำได้ไหมที่มันมาร้านหมูกระทะ
ใช่ฮะ เออนะฮะเนี่ยแล้วมันก็ลงมาทั้งร้านหมูกระทะทั้งเทือกสวนไร่นาเนี่ยนะครับทีนี้ฮะมันก็ลงไปแช่น้ำแล้วมันก็ขึ้นมากินผลไม้ของชาวบ้านจนอิ่มแล้วก็กลับเข้าป่าไปนะครับทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าในช่วงนี้จะมีช้างป่าจากเขาใหญ่ลงมาหากินในพื้นที่ตำบลสาริกามากกว่าสี่สิบตัวก็เลยต้องจัดกำลังในการที่จะป้องกันระวังให้ช้างอยู่คู่กับคนให้ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนในพื้นที่ไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านที่ตำบลกรอกสมบูรณ์ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีที่นี่ฮะก็ใช้ภาพมุมสูงในการถ่ายภาพอีกครับคุณเห็นไหมตอนนี้มันแอบอยู่ใต้ต้นไม้แล้ว
ค่ะ
นี่อ่าเลื่อนกล้องไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันโผล่มามีช้างป่าสองตัวนะฮะออกมาเดินหากินอย่างสบายใจซึ่ง ชาวบ้านวังทะลุก็พบรอยเท้าช้างแล้วก็มูลช้างเข้ามาภายในหมู่บ้านโดยเฉพาะบริเวณด้านหลังบ้านพักของชาวบ้านซึ่งเป็นสวนกล้วยแล้วก็เป็นไร่อ้อยนะครับ ด้านของนายกู้เกียรติแสงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่าได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนแล้วแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ติดภารกิจในการผลักดันช้างป่ากว่าห้าสิบตัวคุณ
อืม
ในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วที่อำเภอกบินบุรีเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถแยกร่างได้เหมือนกันเพราะช้างมันลงมาหากินเยอะเหลือเกินนะครับเลยยังไม่สามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในจุดตรงนี้ได้เบื้องต้นนะฮะทางหมู่บ้านเองก็จัดชุดชรบนะครับเฝ้าติดตามช้างทั้งสองตัวนี้ก็ต้องเป็นชุดอาสาสมัครของหมู่บ้านนะนะนะครับในการที่จะดูแลป้องกันไม่ให้ช้างเนี่ยทำอันตรายแก่ชาวบ้านดูสิคุณมันเดินลัดเลาะตามสวนพังต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
เด็ดต้นไม้แล้วก็หาของกินกันใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ ๆ
โดยเหตุการณ์ช้างป่าเขาอ่างฤาไนนะครับข้ามเขตเข้ามาหากินในพื้นที่รอยต่อของปราจีนบุรีเขาบอกเกิดขึ้นเป็นประจำนะฮะเนื่องจากช้างป่าเหล่านี้คือเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็เข้ามาอาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ของชาวบ้านมากเข้าทุกทีเลยนะครับ